เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับปัจจุบันของผมเนี่ยหมดแล้วนะ หมดแล้วนะตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ไม่กี่องค์สำหรับแจก FC เท่านั้นนะสำหรับคนที่ดูเป็น FC ผมเนี่ยผมก็จะแจก นะครับส่วนนะครับ คนที่ยังพอมีนะคุณติดต่อไปที่ดัสกรทองเหลานะครับน้องโก้ดัสกรทองเหลากัปตันทีมชาติไทยนะแกะไม่ออก นะครับเท่านั้นนะตอนนี้เพจปลอมมิจฉาชีพอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับรวมถึงนะเอาให้ติดต่อ2คนแล้วกันคุณแบ็ค มรดกไทยนะแบ็คมรดกไทยนะครับแล้วก็ดัสกรทองเหลานะครับเฮ้ยแกะไม่ออกว่ะ นะครับติดต่อได้เลยนะครับ2คนนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพจดูนะครับนี่ ตอนนี้เพจต้องเป็นเพจนี้เท่านั้นนะ เพจปลอมก็ปลอมอีกนะปลอมเพจมาอีกนะครับต้องเป็นเบอร์นี้9,900 คนนะครับ 22,000 คนนะ ส่งรูปทางไลน์นี่ฮะนี่ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะ ผิดแปลกแหวกแนวนี่ มีเขาทำเพจปลอมมาอีกนะ ปลอมแล้วปลอมอีกนะครับแล้วก็แบ็กมรดกไทยดูชื่อแบ็กอีกทีหนึ่งอ่ะ คุณเอาไปแค่2เพจไปก่อนนะ ของผมไม่มีแล้วนะผมมีเฉพาะแจกอย่างเดียวนะครับเพราะล่าสุดตำรวจโดนหลอกไปนะครับ ตำรวจเสร็จไม่พอเป็นปลัดนายอำเภออีกโดนหลอกไปอีกนะครับ นายอำเภอนี่อันหนึ่งนะ เพจนี้อันหนึ่งนะ ผู้มีติดตามแบ็กมรดกไทยอันนี้นะ คุณไปติดต่อเขาเองนะครับเขายังมีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะที่พิธีการปลุกเสกดีเยี่ยมแต่ของผมมีสำหรับแจกเท่านั้นนะ คุณติดตามเขาเองนะอันนี้นะ2อันนี้เท่านั้นนะ แต่สกรทองเหลากับแบ็กมรดกไทยนอกนั้นผมไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้นนะตัวใครตัวมันนะ รวมถึงเพจของผมที่มีการทำเพจปลอมมานะ หลอกตำรวจไปเพียบตำรวจน่าจะโดนหลอกเป็น10คนนะแล้วก็ 2-3 วันนี้เป็น ที่โดนหลอกไปนี่เป็นเนื้ออะไร 2-3 วันนี้ที่โดนหลอกเป็นพวกนายอำเภอนะโดนหลอกไป 5,999 บาทนะครับโดนหลอกจริงๆนะครับปลอมเป็นบอยท่าพระจันทร์ทุกอย่างนะครับสุดท้ายนะครับโอนตังไปนะครับหวังว่าจะได้เนื้อทองคำในราคา 5,999 บาทสุดท้ายเป็นมิจฉาชีพนะครับโดนหลอกไปเสร็จปุ๊บ ไลน์มาด่าผมอีกผมบอกอ้าวแล้วตอนพี่ซื้อพี่ไม่มาถามผมล่ะแต่ตอนพี่โดนหลอกพี่มาด่าผม เขาบอกว่าเขาเนี่ยหลงเชื่อคิดว่าเป็นบอยท่าพระจันทร์ทำไมบอยท่าพระจันทร์ไม่ออกมาแก้ตัวบอกโหพี่ผมโพสต์แม่งไม่รู้กี่โพสต์ไม่รู้กี่พูดกี่ไม่รู้กี่อย่างแล้ว สุดท้ายนะมิจฉาชีพเนี่ย ได้เงินรายได้จากการหลอกลวงนะครับ ผมว่าเป็นล้านๆนะจากใช้ชื่อหน้าผมเนี่ยนะครับเอาหน้าผมไปทำเฟซปลอมเอารูปไปทำเฟซปลอมหลอกนะครับเยอะมากนะต้องระวังนะครับอ้าวมีคนมา @BOY 996 ตัวอีกแล้วอันนี้คือใครวะ ไม่ใช่นะ อันนี้มั่วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามิจฉาชีพเยอะจริงๆนะเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ ผมนี่กลายเป็นเรียกว่าโดนด่าเละเทะนะครับ คือคุณโดนหลอกนะแต่คุณมาโทษผมนะครับ ผมแจ้งเตือนไม่รู้จะแจ้งเตือนยังไงนะครับบอกว่าพี่ระวังนะมิจฉาชีพแม่งมาทุกรูปแบบของผมไม่มีแล้วนะฮะผมมีเฉพาะแจก FC เท่านั้นนะฝากประกาศเพื่อนๆด้วยนะ